พามาดูงานต่อเติมบริเวณด้านข้างบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านที่ออกแบบดีไซน์เป็นโซนห้องครัวและซักล้างครับซึ่งดีไซน์ภายในต้องบอกว่าไม่ใช่แค่งานห้องครัวและโซนซักล้างครับมีการขยายพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านด้วยนะครับให้เป็นโซนทานข้าวเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูครับก่อนที่จะไปดูด้านในครับมาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับซึ่งดีไซน์ภายนอกครับเป็นดีไซน์สไตล์โมเดิร์นนะครับคุมโทนด้วยสไตล์มินิมอลครับท่านผู้ชมลองดูครับดีไซน์ของเรานะครับยังคงดีไซน์สไตล์โมเดิร์นที่ติดกรอบล้อมรอบด้วยสีชาแนลแล้วก็มีการตกแต่งสีในส่วนของฝ้าระแนงก็เลือกเป็นสีน้ำตาลอ่อน ดับเบิลยู พี ซี แบบนี้เลยมาดูในส่วนของงานประตูครับงานประตูก็เป็นบานประตูของตัวบ้านเดิมนะครับที่ลูกค้าเนี่ยย้ายจากของตัวบ้านเดิมนะครับมาติดตั้งในส่วนต่อเติมใหม่ของเรานะครับก็ทำให้ตัวต่อเติมเนี่ยมีความสวยงามยังลงตัวอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันนะครับว่าดีไซน์ที่เราบอกว่าเป็นในส่วนของขยายพื้นที่ในตัวบ้านที่เป็นห้องทานข้าวแล้วก็ต่อเติมในส่วนของห้องครัวและซักล้างเป็นยังไงตามมาดูครับตามมาครับ ครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในส่วนของภายในที่เราต่อเติมนะครับที่ผมบอกว่าเป็นในส่วนของห้องครัวและโซนซักล้างนะครับพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวครับซึ่งห้องครัวท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าในส่วนของด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่เราดีไซน์แล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้านะครับซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวไทยที่มีความแข็งแรงมากๆครับความยาวของเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับก็ออกแบบมีความยาวอยู่ที่สามเมตรสามสิบห้าเซนความสูงแปดสิบห้าเซนนะครับความกว้างอยู่ที่หกสิบเซนซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ครัวมาตรฐานครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาดูในส่วนของหน้าบานครับหลายคนหลายท่านนะครับอยากต่อเติมแล้วก็อยากมีเคาน์เตอร์ครัวยาวประมาณนี้นะครับจะได้หน้าบานกี่บานมาดูกันครับหน้าบานเนี่ยนะครับก็จะได้บานคู่ทั้งหมดสองบานครับบานเดี่ยวหนึ่งบานแล้วก็บานลิ้นชักหนึ่งบานครับบานซิงค์นะครับที่ลูกค้าเลือกเนี่ยก็เป็นยี่ห้อของคิชโชนะครับคิชโชเนี่ยจะมีความพิเศษในเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็อย่างคือเป็นไม้วัสดุแท้แล้วก็เคลือบด้วยผิวเมลามีนจะมีความสวยแบบนี้เลยครับสไตล์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับก็สไตล์เป็นมินิมอลครับคุมโทนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ top ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้า top ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องผนังลูกค้าเป็นคนจัดหาเองทั้งหมดซึ่งลูกค้าเลือกได้ match และลงตัวกันมากๆครับถัดมาดูด้านนี้ครับด้านนี้จะเป็นเตาแก๊สนะครับที่ลูกค้าจัดซื้อมาให้เรานะครับซึ่งเป็นเตาแก๊สไฟฟ้านะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กลัวในเรื่องของแก๊สรั่วซึมนะครับแก๊สแบบนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยเช่นกันครับซึ่งแก๊สตัวนี้ข้อควรระวังก็คือในเรื่องของการเดินสายครับสายที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยก็เลือกเป็นสายเบอร์สี่ของยี่ห้อยาสกิเลยนะครับเตาแก๊สอันนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าฟรีนะครับส่วน hood ลูกค้าจัดซื้อมาให้เราติดตั้งฟรีด้วยเช่นกันนะครับนะรวมถึงงานตู้แขวนด้วยครับลูกค้าจัดซื้อมาให้เรานะครับเราติดตั้งให้ฟรีนะครับหน้าตู้แขวนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยถัดมาครับมาดูในเรื่องของซิงค์ล้างจานที่เราติดตั้งให้ฟรีด้วยครับซิงค์ล้างจานนะครับลูกค้าก็เลือกแบรนด์เดียวกันเลยยี่ห้อเทก้านะครับก็จะได้ท่อน้ำดีสองชุดแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าซิงค์หลุมเดียวครับในส่วนของโซนห้องครัวนะครับที่มีความยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะครับจะมีพื้นที่เหลือตรงนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนลูกค้ามองว่าด้านนี้จะวางเป็นเครื่องตู้เย็นนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นเครื่องอบหรือเครื่องซักผ้านั่นเองนะครับก็ติดตั้งในส่วนของเต้ารับไว้ให้หนึ่งจุดนะครับท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งให้นะครับแบบนี้เลยนะถัดมาครับในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นบานหน้าต่างที่เอาชุดเดิมมาติดตั้งนะครับก็เป็นบานเลื่อนคู่ นะครับบาน fix ด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะครับอันนี้ก็เอาบานเดิมมาติดตั้งติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มช่องแสงแล้วก็เพิ่มลมสามารถถ่ายเทได้ดีด้วยครับถัดมาครับมาดูผนังด้านนี้ครับผนังด้านนี้เรากั้นเป็น partition นะครับซึ่งก็ให้คุมโทนนะครับก็ติดตั้งเป็นกระเบื้องโทนเดียวกับห้องครัวเลยนะครับแล้วก็มีการติดตั้งช่องให้ลูกค้าด้วยนะครับเอาไว้สำหรับ วางอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับเป็นช่องสองช่องเยื้องแบบนี้นะครับดีไซน์ก็จะทำให้ดูไม่แข็งจนเกินไปนั่นเองนะครับถัดมาครับมาดูในส่วนของกระเบื้องพื้น ในส่วนของกระเบื้องพื้นนะครับก็เป็นกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ เซนนะครับโทนที่ลูกค้าเลือกสีกระเบื้องเนี่ยนะครับสวยงามมากๆนะครับคุมโทนกับตัวกระเบื้องผนังนะครับคุมโทนกับตัวเคาน์เตอร์ครัว ก็เวลาติดตั้งมาเนี่ยก็ทำให้ตัวโทนของห้องครัวนะครับมีความ clean clean นะครับดูสะอาดสะอ้านดีนะครับด้านบนติดตั้งฝ้าฉาบเรียบให้ติดตั้งไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมดสามดวงเป็นไฟโคมขนาดห้านิ้วนั่นเองนะครับมาดูด้านนี้กันบ้างครับด้านนี้ที่ผมบอกว่าเป็นโซนที่ขยายตัวบ้านออกมานะครับก็คือโซนทานข้าวนั่นเองครับท่านผู้ชมลองดูครับโต๊ะที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นโซนทานข้าวซึ่งพอต่อเติมออกมาสามารถขยายในส่วนของตัวบ้านได้ด้วยนะครับก็ทำให้โซนที่เป็นตัวบ้านสามารถตั้งโต๊ะทานข้าวได้แบบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับห้องครัวและห้องทานข้าวประมาณนี้เดี๋ยวไปดูโซนซักล้างกันครับตามมาครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในโซนซักล้างนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ผมเปิดประตูออกมาเป็นโซนห้องครัวนะครับก็คือผ่านประตูนี้มาเลยนะโซนซักล้างเนี่ยต้องบอกว่ามีความยาวอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบซึ่งลูกค้าต้องการที่จะเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับเครื่องซักผ้าอีกชุดหนึ่งนะครับภายนอกเลยนะครับก็ติดตั้งในส่วนของท่อน้ำดีให้นะครับก๊อกสนามให้แล้วก็ท่อน้ำทิ้งด้านนี้เลยนะครับรวมถึงการติดตั้งเต้ารับฝั่งนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งบริเวณด้านนี้นะครับเดิมทีก็จะเป็นพวกถังแซกกับบ่อดักไขมันซึ่งเราก็ทำช่อง service ให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นฝา service เป็นฝาสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับก็เวลาเปิด service ก็ไขน็อตสกรูสองตัวนี้ออกนะเปิดออกมาจะมีฝาฝาตัวนี้จะมี O-ring อยู่นะครับก็เป็นชุดอุปกรณ์ฝาที่กันกลิ่นได้ด้วยครับเราติดตั้งให้สองชุดแบบนี้เลยนะกระเบื้องเหมือนเดิมครับลูกค้าเลือกเป็นโทนเดียวกับโทนในตัวบ้านเลยนะครับอันนี้นะเป็นกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบนั่นเองนะ เสร็จปุ๊บนะอุปกรณ์ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้แขวนที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเป็นยี่ห้อคิงนะลูกค้าเลือกมาเนี่ยก็จะไว้สำหรับใส่พวกน้ำยาซักผ้านั่นเองนะชุดนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยฝ้าด้านบนติดตั้งฝ้าฉาบเรียบให้ผนังเป็นผนังก่ออิฐนะครับเป็นอิฐมวลเบาหนา เจ็ดจุดห้า เซนนั่นเองครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอสรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของงานต่อเติมด้านหลังบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านที่เป็นห้องครัวโซนซักล้างแล้วก็ขยายพื้นที่เป็นบริเวณห้องทานข้าวครับสายงานนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดกำลังมองหาไอเดียที่งานต่อเติมลักษณะประมาณนี้ก็ลองนำไอเดียนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจให้เราไปทำการก่อสร้างต่อเติมก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาครับทาง ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เอ็น อี โอ แปดแปด หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า สี่ ด้านล่างนี้เลยอย่างไรวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ